สวัสดีครับ เจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เราจะมารีวิวปืนด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ มีปืนอยู่สองกระบอกด้วยกันนะครับ ที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืน Glock นะครับ ก็ฟังไม่ผิดนะครับที่เห็นสภาพแบบนี้ก็คือปืน Glock นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Glock พิเศษนะครับ เป็น Glock แบบพิเศษนะครับ ก็คือเป็น Glock ที่สามารถที่จะพับได้นะครับที่อยู่กับเราตอนนี้มีอยู่สองรุ่นนะครับสองรุ่นก็คือเป็น Glock สี่สิบสาม ออสเตรียนะครับ แล้วก็ Glock สิบเก้า Gen สี่ ออสเตรียนะครับ ซึ่งสามารถพับได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนเดิมๆของ Glock นั่นแหละครับ แต่ก็มีค่ายบริษัท custom ปืนนะครับ อย่างเช่น เป็นบริษัทนะครับ Full Conceal นะครับนำปืน Glock เนี่ยไปตัดนะครับ เพื่อที่จะทำให้พับได้นะครับ ตัวนี้ก็ มีสองรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Glock สิบเก้า พับได้นะครับ ชื่อเต็มของเขาก็คืออ่า Conceal M สาม D นะครับ Folding Glock นะครับ ก็คือ Glock สิบเก้า พับได้นะครับ เป็นโค้ด M สาม D นะครับ ตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Glock สี่สิบสาม นะครับ ก็เป็น Full Conceal อ่า เอ็ม สาม เอส นะครับ Folding Glock นะครับ ก็เป็น Glock สี่สิบสาม พับได้นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ นี่ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูสเปคตัวปืนคร่าวๆว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวไหนก่อนดีนะ เอาจากตัวเล็กก่อนดีกว่าครับ ตัวเล็กก็เป็น Glock สี่สิบสาม นะครับ นี่เลย Glock สี่สิบสาม เนี่ยก็เป็นสเปคของ Glock เดิมๆเลยนะครับลำกล้องเนี่ยสามนิ้วครึ่งนะครับลำกล้อง สาม นิ้วครึ่งบรรจุอยู่ที่ หก นัดนะครับ ตัวนี้ก็คือแมกกาซีนเดิมนะครับบรรจุที่ หก นัดนะครับ ส่วนพอที่เขาแปลงร่างมาเป็นอ่า Glock พับได้แล้วนะครับเขาก็จะบรรจุอยู่ที่ สิบ นัดนะครับนี่ สิบ นัดนะครับทุกคนเป็นแมกกาซีนแถวเดียวนะครับนี่จัดอยู่ในหมวดของ slimline นะครับ slimline ของ Glock ก็จะเป็นแมกกาซีนแถวเดียวนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะพกง่ายนะครับ และจุดประสงค์ของบริษัทอ่า Full Conceal ก็คือ เน้นไม่ให้มันเหมือนปืนนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะให้มันเป็นรูปเหลี่ยมๆมาเพื่อการพรางตัวจะเห็นได้ว่านะครับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับนี่ มันมีความใกล้เคียงกับโทรศัพท์นะครับทุกคน แค่นี้เองรูปร่างหน้าตาเห็นไหมครับนี่ มันก็จะมีความเหลี่ยมเพิ่มขึ้นนะครับนี่ มีความแบบเหลี่ยมใกล้เคียงกับโทรศัพท์รูปร่างหน้าตาจะไม่ได้คล้ายปืนซะทีเดียวนะครับ สามารถที่จะใส่กระเป๋าพกพาหรือว่าอย่างอื่นไปได้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับผมให้ดูว่านี่ครับปืนปลอดภัยนะให้ดูในรังเพลิงนะครับว่าไม่มีลูกนะครับนี่ไม่มีลูกนะครับปืนเคลียร์เรียบร้อยทุกกระบอกก่อนการถ่ายทำนะครับ อ่าโอเคสเปคก็คือ Glock สี่สิบสาม ธรรมดาเลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้แมกกาซีนเป็นตัวล็อกนะครับแมกกาซีนจะล็อกกับกรงไกตัวนี้ครับก็คือแมกกาซีนจะทำมาพิเศษนะครับเป็นตัวนี้นะครับล็อกกับหน้ากรงไกตัวนี้ไว้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ดึงเลยครับผมดึงแล้วก็ ล็อกนะครับ การล็อกด้านหลังเนี่ยจะมีเดือยตัวนี้ครับทุกคนมีเดือยแล้วก็ปิดล็อกไปได้เลยนี่เรียบร้อย เท่านี้ปืนของท่านก็จะสามารถ ขึ้นลำ แล้วก็ยิง ได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ได้ทำการปรับแต่งอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นหลักๆก็คือเขาจะใส่บานพับตรงนี้นะครับนำปืนมาตัดตรงนี้นะครับ ตัดช่วงนี้นะ ตัดช่วงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ใส่เป็นบานพับตรงนี้ไว้นะครับนี่การปรับเปลี่ยนที่ไม่เหมือนเดิมก็คือตัวแมกกาซีนนะครับ แล้วก็บานพับที่เป็นโกงไกมาแทนนะครับ ตัวนี้ตัดอะไรออกไปบ้าง ตัดระบบความปลอดภัยในเรื่องของอ่า Safe Action หน้าไกไม่มี Safe Action หน้าไกนะครับตัวนี้แต่ทางอของบริษัท Full Conceal เขาก็บอกว่าของเราปลอดภัยกว่านะครับด้วยไกเดิมที่แบบว่ามีน้ำหนักนิดนึงนะครับถ้าจะดูก็มีน้ำหนักเลยล่ะนี่ มีน้ำหนักแล้วก็การพับเนี่ยหน้าไกอย่างเงี้ยทุกคนหน้าไกเขาจะพับไปด้วยนะครับทำให้ไกเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับเวลาพับเวลาพับทำอย่างนี้นะครับทุกคนกดตรงนี้ นะแล้วก็อย่างนี้เลย ดันตรงนี้เข้าไปหน่อยนะครับทุกคนดันแมกกาซีนเข้าไปปุ๊บนี่ ล็อกแหละแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบ ขึ้นลำไว้นะ สมมุตินี่ป้อนลูกแล้วนะสมมุตินี่ป้อนลูกแล้วเป็นการสมมุตินะครับทุกคนแล้วก็พับไว้ โอเค กดตรงนี้เข้ามานะครับปุ๊บ นี่ ลองเคาะดูก่อนนะทุกคนว่า มันจะเป็นยังไง เออ ไม่ลั่นนะแล้วก็ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันลั่นได้นะแต่มันก็จริงของเขานะครับทุกคนเพราะว่า ไกมันถูกพับไว้นะครับไม่ให้ทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สะพานไกเนี่ยต้องดันใช้แรงแรงแรงเยอะมากถึงจะดันให้ไปผลักกับเจ้าตัว เสียให้ทำงานได้นะครับตัวนี้เลยนะครับเสียถึงจะหลุดได้ ส่วนการใช้งานเมื่อเราบรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บ นะครับอีกทีนะครับผมสาธิตให้ดูทีนะการใช้งานนะครับปิดปุ๊บแน่นนะครับยิง นะครับก็สามารถที่จะยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับทุกคนนี่เลยประมาณนี้นะครับ หน้าไกก็ใช้ได้นะครับ เรื่องความปลอดภัยก็จบไปแล้วซื้อซึ่งบริษัทเนี่ยเขาเคลมว่าปลอดภัยแน่นอนสามารถที่จะบรรจุลูกในรังเพลิงแล้วก็พับได้เลยนะครับเขาบอกเลยอย่างนี้เลยก็จริงนะครับเมื่อสักครู่ก็ลองให้เห็นแล้วว่า ทำยังไงมันก็ลั่นไม่ได้นะครับเพราะว่าหน้าไกมันไกมันถูกถอดออกไปแล้วแล้วไกมันพับได้นะครับ นี่ทุกคน ไกพับไปได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม นี่ เออออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับพอสมควรนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าแล้วใส่แมกกาซีนเดิมได้ไหมครับ ผมลองใส่ให้ดูนะครับทุกคน นี่เป็นแมกกาซีนเดิมของ Glock สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม ตัวธรรมดานะถ้าเป็น สี่สิบสาม เอ็กซ์ ก็จะเป็นบรรจุ สิบ นัดลองใส่ดู แล้วพับดู มันก็จะเหลือเท่านี้ ตัวนี้นะครับมันก็ไม่ได้แบบย้วยง่ายๆนะ จริงๆเขาออกแบบมาให้ตัวนี้ให้ล็อกกับตัวหน้าไกแต่ตัวนี้เห็นไหมทุกคน มันไม่ได้หวานขนาดนั้นอ่ะมันก็คือไม่ไม่หลุดนะครับเนี่ยทำงานมันก็ไม่อ้าวจากกันการใช้งานนะครับ ปิด ขึ้นลำนะครับ ยิงนะครับใช้งานได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาให้สำหรับบุคคลที่พกซ่อนนะครับ คือตัวนี้อาจจะมีข้อเสียเปรียบหน่อยสำหรับการพกแบบ ซองพกในธรรมดาก็สามารถพกได้อันนี้จะเสียเปรียบเรื่องการยิงช้าขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการใช้สำหรับภารกิจที่ต้องการความเนียนจริงๆนะครับไว้ในกระเป๋าเนี่ยเหมือนโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับก็จะเนียนไปเลยนะครับจะรูปร่างไม่เหมือนปืนอย่างที่ว่านะครับแต่ข้อเสียก็คือการใช้งานของเขาที่จะต้อง กางเขาออกก่อนถึงจะยิงได้นะครับกางเขาออกก่อนถึงจะยิงแต่ถามว่า ถามว่าเอาไปใช้ในโหมดปกติได้ไหมซึ่งใส่ซองพกในก็ได้ปกตินะครับทุกวันนี้มีซองไคเด็กนะครับซึ่งสามารถที่จะปั๊มได้ทุกรุ่นปั๊มได้ทุกรูปแบบนะครับก็ลองเอาปืนไปให้เขาปั๊มดูแล้วก็ใช้ปกติได้นะครับนะ สำหรับตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็จะมีแม็กมาสองตัวนะครับก็คือสิบนัดแถวเดียวนะครับนี่ให้แม็กมาสองตัวอันนี้เป็นแม็กที่เอามาลองใส่ให้ดูนะครับปกติของเซตตัวปืนก็จะมาเท่านี้นะครับทุกคน หนึ่ง GLOCK สี่สิบสามนะครับพับได้อืมดีนะแข็งแรงทนทานแล้วก็ผ่านการพิสูจน์ผ่านการเคลมมาแล้วว่า เขาเคลมแล้วว่าดีปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่างปกติเลยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับก็ ผมก็ลองใช้ลองจับดูแล้วก็โอเคใช้ได้นะครับเดี๋ยวก็ตัวนี้ก็ถ้ามีโอกาสจะไปลองทำรีวิวยิงให้ดูนะครับว่าความปลอดภัยหรือว่าความแม่นยำจะยังอยู่หรือไหมยิงยิงไปปืนจะพับไหมแต่ผมว่าไม่หรอกแข็งแรงดีนะครับ ลืมไปอย่างแล้วก็เดี๋ยวผมลอง เช็คน้ำหนักไกให้ดูทีนะคาดเดาว่าไกจะอยู่ที่ประมาณหกปอนด์นะครับลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะลองวัดดูเลย โอ้ห้าปอนด์ก็เป็นไกที่ปกติของ Glock นะครับไกอยู่ที่ห้าปอนด์นะครับทุกคนก็เป็นไกประเภทต่อสู้แล้วก็ความปลอดภัยสูงนะครับ อย่างที่บอกเขาเคลมไว้แล้วว่าสามารถที่จะบรรจุลูกไว้ข้างในขึ้นลำรอได้เลยแล้วก็สามารถที่จะพับขึ้นลำรอได้เลยนะครับก็ เขาเคลมขนาดนั้นก็คงต้องเชื่อแหละครับทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ GLOCK สิบเก้า นะครับมา แค่นี้เองนะครับทุกคน เล็กมากนะครับ นี่ ก็จัดอยู่ในหมวด Compact นะครับของ Glock นะครับตัวนี้ก็ มาพร้อมกับแมกกาซีนนะครับนี่ ของค่ายเขาเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับการใช้งานก็ ไม่ได้แตกต่างจากตัวเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นแม็กที่เขาให้มาพิเศษแล้วก็เป็นแม็กที่ใช้ของเดิมก็ได้อันนี้แม็กเดิมนะครับเป็นของ Glock บรรจุสิบห้านัดนะครับทุกคน ตัวปืนสเปคตัวปืนก็คือ GLOCK สิบเก้า Gen สี่ เลยนะครับแค่นำเขามาตัดแล้วก็ทำให้พับได้นะครับทุกคน การใช้งานนะครับ การล็อกหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียที่ว่าเราอาจจะติดรางไม่ได้ ซึ่งก็ติดรางไว้ทั้งสองตัวแล้ว มันเป็นปืนที่เอาไว้อำพรางนะครับ เอาไว้ พกเนียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานก็คือดึงตัวนี้ออกนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะมีตัวที่ล็อก โกงไกนะครับ อยู่ติดกับใต้ปืน ซึ่งใช้รางของกล็อกให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาไว้ติดอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ล็อกนี่ ดึงออกมาปุ๊บนะครับ แล้วก็สามารถเหมือนเดิมใส่เข้าไปคลิปนะครับ แล้วก็ที่จะสามารถที่จะยิงได้เลยนะครับ นี่ นะเห็นไหมยิงได้เลยนะครับโอ้ตัวนี้ไกลรู้สึกว่าไกลต้องลองดูอีกทีอ่ะเหมือนไกลจะดีกว่าตัวเมื่อสักครู่นะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน เขาก็ได้มีการปาดตรงนี้นะครับนี่ปาดได้เนียนมากทุกคนปาดเนียนแล้วก็ดีนะครับเขาจะตัดกรงไกเดิมออกไปเนาะแล้วก็ใส่พวกไกของเขาเข้าไปนะครับ การเจาะการปาดการเสริมเหล็กเสริมรางตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับมีการเสริมรางขึ้นมานะครับ การใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ การล็อกก็คือล็อกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ล็อกตรงนี้ อ่าใช้อ่าสลักตรงนี้ในการล็อกนะครับ คือ แข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะนำมาในท้องตลาดเนี่ย ผมว่าเขาคงทดลองทดสอบมาพอสมควร แล้วก็รีวิวฝรั่งนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคนอ่าจะลองดูนะครับในการใช้งานนะ ผมจะลองขึ้นลำนะครับทุกคน ขึ้นลำไว้นะครับ แล้วก็ ปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะลองทำให้เขาลั่นดูว่าเขาจะลั่นไหมปุ๊บนะครับ อ่ะ ลองก่อนนะครับ ตบคอก่อนนะ อันนี้ขึ้นลำมาแล้วนะ ลองตบก่อน ลองเคลียร์ไกลหรือว่าทุกอย่างลองให้เขาลั่นดู ก็ปลอดภัยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหน้าไกเขาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนมันไปข้างหน้านะครับ มันไม่สามารถที่จะทำให้ลั่นได้ในการพับเข้าพับออกลองดูนะครับ ว่าจะทำให้ลั่นได้ไหม นะครับ ก็ไม่ได้ลั่นนะครับทุกคนก็ยังใช้งานได้ปกติ ซึ่งก็เป็นอย่างที่บริษัทของทาง Full Conceal เขาเคลมไว้ว่าสามารถที่จะบรรจุลูกแล้วก็ปลอดภัยกว่าของเดิมอีกนะครับ มีการเกทับอีกนะครับทุกคน <laughs> เขาก็บอกว่าปลอดภัยกว่า Glock เดิมอีกนะครับ อันนี้เป็นทางบริษัทเขาเคลมมาเองนะครับ ว่าปลอดภัยกว่านะ อันนี้ ปืน ขึ้นลำมาแล้วนะครับทุกคนในการใช้งานนะครับ ดูนะ โอเคดูว่าจะใช้งานติดขัดไหมปืนขึ้นลำมาแล้วลองใช้งานครับ ปิดยิง นะครับ โอเคทำงานได้ปกติทุกอย่างเลยครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ ด้วยความที่เขาพับได้นะ ไอ้จังหวะที่เราง้างเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอ่าระวังมือนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปสำหรับข้อดีก็คือในการพกซ่อนหรือว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะทำการพกซ่อนได้เนียนยิ่งขึ้นนะครับ คือเป็นปืนที่ออกแบบมาให้ไม่เหมือนปืนนะครับทุกคนพูดง่ายๆนี่ครับเป็นการใช้งานที่เนียนนะครับ สำหรับตัวนี้แมกกาซีนเดิม เป็นยังไงโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับแมกกาซีนเดิมตรงนี้นะครับแมกกาซีนเดิมก็ สิบห้านัดนะครับทุกคน โอเค ใส่เข้าไปนะครับอ่าประมาณนี้ใช้ได้เหมือนกันไหม กันนะครับ อ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วสำหรับการที่ ล็อกอ่าตัวนี้เห็นไหม บางทีตัวนี้ล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็ได้ตัวนี้ก็มีประโยชน์ให้ล็อกแน่นขึ้นอ่าในกรณีนี้แต่ว่าถ้าปกติเขาก็ไม่ได้หลุดอยู่แล้วนะครับก็หนึบดีนะครับการใช้งาน นะครับปิดนะครับ ยิง นะครับ ปลอดภัยนะครับแต่ก็ อย่างที่เห็นนะครับแมกกาซีนเพื่อ ตัวนี้ปกติจะยาวมาถึงนี่ เพื่อการที่ให้พับได้เขาก็จะตัดสั้นมาประมาณประมาณนี้แต่ว่าถามว่ามีผลในการ grip ไหมสำหรับผมไม่มีนะ สำหรับผมไม่มีผลในการ grip ก็จับได้ปกติ grip ได้ปกตินะครับนี่เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ต้องยิงให้ทุกปืนอยู่แล้วไม่ว่ากระบอกไหนก็ต้องยิงให้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอ่าใช้งานง่ายนะครับเออก็เป็นปืน ตัวเลือกนะครับในตลาดนะครับถือว่าเป็นปืนตัวเลือกในตลาดสำหรับท่านที่มีภารกิจที่จะต้อง นำปืนไปใช้นะครับ ในการพกให้เนียนนะครับพกให้เนียน นะครับอาจจะเป็น เจ้าหน้าที่นะครับต้องการความเนียนในการพกนะครับไม่ให้เห็นว่าเป็นรูปร่างปืนนี่มันคือเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับถ้าจะเปรียบก็ประมาณนี้นะครับเพราะก็คือกล็อกเดิมๆนี่เองนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นภาคสวัสดิการนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดปลายๆนะครับเจ็ดปลายๆเนาะก็เป็นจัดอยู่ในหมวดของ Glock Custom นะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปยิงให้ดูทั้งสองตัวเลยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ